สำหรับคนที่กำลังหาของขวัญให้พ่อแม่ญาติผู้ใหญ่ แนะนำเลยครับ ของขวัญที่ผู้ใหญ่ถูกใจแน่นอน วิทยุธรรมะสุขีครับ นี่หน้าตาจะเป็นอย่างนี้นะฮะ จะเป็นวิทยุที่มีบทธรรมะอยู่ข้างในเลย แล้วก็จะมีตัวสารบัญบอกลำดับ ลำดับธรรมะนะ แล้วก็จะมีบทสวดมนต์ แล้วก็จะมีแกะของแพ็กเกจดูสวยงามอย่างนี้ ใช้ง่ายมาก ถ้าเกิดว่ากลัวท่านใช้ไม่เป็นอะไรเงี้ย คือไม่ต้องห่วงเลย เพราะว่าแค่เปิดเครื่องครับ เขาจะเล่นเลย เปิดเครื่องมาเขาจะเล่นบทธรรมะเลย
อังอปารานังขมัตเม
นี่
ภันเต
เพิ่มเสียง
มยากตังปุญ
ลดเสียง ใช้ง่ายมากๆนะครับ ในกรณีที่เราต้องการเลือกบทธรรมะเนี่ย เราสามารถเปิดดูสารบัญตรงนี้ได้ จะมีตัวเลขบอกลำดับต่างๆนะว่าธรรมะอะไรอยู่ลำดับที่เท่าไหร่ แต่ถ้าเกิดไม่เปิดก็ไม่เป็นไร